การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ครั้งที่ 2 ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 นายสุรชัย พิมพ์งาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองกาทอง ม่วงนิรมิต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 ประวัติส่วนตัว นายสุรชัย พิมพ์งาม ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งเลขที่ 2365 ได้รับเงินเดือนในระบบคศ 3 อัตราเงินเดือน 41,940 บาท วันเดือนปีเกิด 15 ตุลาคม 2524 ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ปริญญาโท ครุศาสตร์บัณฑิต การบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 สถานศึกษาโรงเรียนวัดหนองกาทอง ม่วงนิรมิต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 สถานศึกษาได้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถมวัยและประถมศึกษา การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งภาระงาน ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่เต็มเวลา องค์ประกอบที่ 1 ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการความจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการดำเนินงานที่ถูกต้อง และมีผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มุ่งผลลัพธ์ของงานเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญผลการปฏิบัติงานเป็นไปตามที่คาดหวังผู้เรียนครู และสถานศึกษาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีข้าพเจ้า ซึ่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษาครู ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือมีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาครู ให้มีกระบวนการการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และข้าพเจ้าได้ปฏิบัติการสอนกำหนดให้ครู มีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผลการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล และให้คุณครูนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ 1.4 การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ต้องตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง 1.5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.6 การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาข้าพเจ้าได้ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้แก่ด้านงานวิชาการด้านบริหารงาน บุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ได้ประชุมชี้แจงบุคลากร และมอบหมายงาน โดยมีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการนิเทศ และประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 ข้าพเจ้าได้บริหารการจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพสถานศึกษาคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร 3.2 ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการสถานศึกษา โดยการพัฒนาสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาสร้างนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาผู้เรียน ให้ตรงเป้าหมายที่กำหนดไว้ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ด้านต่างๆ 4.2 ข้าพเจ้าได้มีการจัดระบบการให้บริการ สร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาชุมชน และเสริมสร้างนวัตกรรมในท้องถิ่น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา 5.2 ข้าพเจ้ามีการนำความรู้ ทักษะและนวัตกรรม ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษามีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง องค์ประกอบที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนครู และสถานศึกษา ชื่อประเด็นท้าทายในการพัฒนางาน การบริหารสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยด้านการป้องกันอุบัติเหตุ โดยใช้รูปแบบ Safety Model โรงเรียนวัดหนองกาทอง ม่วงนิรมิต 1. สภาพปัญหา โรงเรียนตั้งอยู่บริเวณวัดหนองกาทอง ใกล้กับพื้นที่ป่าของวัด และอยู่ในจุดเสี่ยง เนื่องจากมีการสัญจรของชุมชน โดยรถยนต์ และรถจักรยานยานนะ ผ่านบริเวณโรงเรียน บริเวณทางเข้าหน้าโรงเรียน ติดกับถนน และคลองชลประทาน อันก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัย ปัญหาดังกล่าวเป็นสิ่งที่ป้องกันและแก้ไขให้ดีขึ้น ดังนั้นจึงมีแนวคิดในการบริหารสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัย โดยใช้รูปแบบ Safety Model งานวิธีการดำเนินการให้บรรลุผลประกอบด้วย 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ประชุมวางแผน เตรียมการ ขั้นที่ 2 ปฏิบัติการตามกระบวนการ ขั้นที่ 3 ติดตาม ตรวจสอบและประเมินผล ขั้นที่ 4 ขั้นประเมินผลเพื่อการพัฒนา 3 กระบวนการดำเนินการ Safety Model การบริหารสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยด้านการป้องกันอุบัติเหตุในสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ Safety Model ย่อมาจาก Standard มีการวางแผนตามมาตรฐานความปลอดภัย A ย่อมาจาก Activity มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านความปลอดภัย ย่อมาจาก First Aid มีการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นด้านความปลอดภัย E ย่อมาจาก Environment มีการจัดสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัยรอบด้าน T ย่อมาจาก Technology มีการใช้เทคโนโลยีในด้านกำกับติดตามและประเมินผล Y ย่อมาจาก Yield มีการประเมินผลพัฒนา ปรับปรุงงานด้านความปลอดภัยให้มีคุณภาพ 4 ผลลัพธ์ที่คาดหวัง 4.1 เชิงปริมาณ ข้อ 1 90%ของผู้เรียนได้รับความคุ้มครองดูแล ให้มีความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในสถานศึกษา ข้อ 2 90%ของอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ได้รับการดูแลรักษาปรับปรุงให้สะอาด และใช้งานได้อย่างปลอดภัย 4.2 เชิงคุณภาพ สถานศึกษามีแผนความปลอดภัยตามบริบทของสถานศึกษา นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาได้รับความคุ้มครอง ดูแลให้มีความปลอดภัย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน สร้างความปลอดภัย และป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดหนองกาทอง ม่วงนิรมิต องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัย และการรักษาวินัย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง